ละกังแกงสว่างสินวันนวล แม่บ่มีของขวัญส่งลูกชายแต่ลอยยิ้มส่งลูกชายแต่ลอยยิ้ม ฟังเด้อโอ้ยน้อสายฟังเด้อสายตาดอกคาสันได้มาเอวลงตะลงให้เพื่อนฟังมือนี้ตั้งบังว่าสิมายามเพียกินคนงามจึงได้มาลำลองกูหน้าน้องผู้มาลำนี่หน่อยกูหน้าน้องผู้มาลำนี่หน่อยโอ้ยเด้พอบักหน่อยอย่าลืมข่อยผู้ลำเนี่ยซุ่มซ้ำแนวหมากม่อนสุกอย่าสิลืมคนดุผู้นางคนเขาหินสินสมสั่งตะตังแดงแบ่งกำสะนั่งลำให้พิไสได้แต่งแปลง เงินในแบงน้องมาเกี่ยวเศร้าเศร้าว่าแต่เอานั่งลำสิเลนน้ำไปตามคนสิเลนน้ำไปตามคน
จบแล้ว
ไม่อยากหัวมันก็เลย